เป็นหกสิบบวกอีกห้าบาท
เอาของว่าล่ะ
หกสิบห้าบาทค่ะ
น้ำแข็งด้วย
เป็นเจ็ดสิบบาท
กูก็หามึงอยู่มึงกูเห็นมึงกูก็มากับคุกกี้นี่
ห่อน
ใส่ถ้วยโฟมมาก่อน
ใส่สวย
เร็ว
พูดไทยสิ
ให้บ่ได้ลิ้นกกลิ้นมันแข็ง
เอา
ไทยบ่เป็นเด้ยตะลาวล้วนๆโมอยากกินปลาเค็งเด้
เอาที่ล่ะ
เอาปลาเข็งหน่อยล่ะไม่ง่ายๆตัวละห้าสิบบาท
ตัวเท่าไหร่
ตัวมันมันๆดิปลาเข็ง
อาจจะกินเนี่ยว่าไอ้ไส
กินอยู่นี่โรงงานกูตามกูคนมากินโรงงานจองเขาไปเดี๋ยวอ้อยเด้อ
ของแก้บ่
เออ บอกแม่อ้อย
เดี๋ยวมันใส่มาใจายเด้อ
เอาเขาก็เอาเด้อบ่ใส่น้ำตาล
บอกแม่อ้อยมาหาเนี่ยเด้อ
โอ้ซ่อน ฮะ
บ่ต้องเอาเพชรปากบ่เอาเพชร
ยายอ้อยอะ
เออแต่สิบอกแล้วเหรอเอาซ่อมน้ำ
เอาล่ะเอาส่วนสองบ่เอาส่วนสองบ่
เพราะว่ายายมันขามสงกรารไปของเพิ่นมันเหลืออยู่ใบหนึ่ง
เดี๋ยวสิบอกเล่าให้ดอก
ไปไปอุ่นก่อนเด้อแป๊บนึงไปเอาไปเลย
คือว่าถือเลขหลายสันดอกว่า
อยากให้มาหาแน่บัดนี้
เออ ให้มันจะงวดที่แล้วพุ่นโมเมนของงวดนี่งวดวังหนึ่งกับบ่มาที่ให้เพิ่นโทรเอง
น้ำกันบ่ล่ะตำหมกหุ่งน้ำกันบ่อ๋อ
อ๋อ
อ๋อคนต่างหาก
เอาไอ้เกียร์ถือ
นี่สั่งก่อน
หนูเอาอะไรหนูส้มตำเอาข้าวเหนียวไหม
อันนี้เพิ่นเอาตำปลา
น่าใจ
เอาข้าวเหนียวสอง
ตำปลา
เตรียมผักมาเลยของอีหลาเนี่ย
ปลาเขาบ่ใส่น้ำตาลเด้อ
เอาสวยฟ้อมบ่ล่ะ
บ่เขาใส่ถุงจะมาจะมาหาใส่เลยวะ
ไปทอด
ยี่สิบห้าสามสิบห้าค่ะไปซื้อยังแม่ซื้อของมาบ้านสี่สิบหอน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 หนึ่งที่เจ้าจะกิน
ยางเลยยางมาหัด
เอามา เอา
อ่ะปลาตัวหนึ่งน้ำ
เอานั่นเอา
คุณนี่ยังแน่ของอีนางลาน่ะ
ปลาห้าสิบ
ตำป่าอย่างเดียว
บวก ปลาห้าสิบบวก ส้มตำสามสิบห้า
แปดสิบห้า
เป็นเท่าไหร่ แปดสิบห้าบาทแล้วน้ำแข็งเอาน้ำบ่ เนื้อเท่าไรเนื้อสิบห้า เหลือสิบห้าบาทเอาอันหมด
เหลือสิบห้าบาทละ
ไก่ก็แล้วปลาหมึกแข็งก็หาบาท
จ้ะปลาหมึกแข็งห่อโลนึงตำป่าแซ่บๆ
จ้าเอาปลาก่อนแป๊บหนึง เออเฮาก็ลืมเอา
เอาไปละ
เนี่ย
โอ้ย่างอุ่นอยู่บ่
เอาเอาถุงไปเลย
ละลายมันห่อน
ไปก่อนโอ้ฮอนนะ
เดี๋ยวป้าไปเอากระดาษมาเป็น
สะอึกสะอัด
หมดแล้ว
หวงหวงป้าเห็นอยู่ในหันก็สั่งให้แม่อยู่ในนั่น
ก็มี
อืมค่าส้มตำล่ะ
ตำป่าสี่สิบห้าทอนห้าสิบห้าน่าบ่ได้บอกในช่าง
ไอ้เราก็รู้ว่ามันถือหรือบ่ถืออยู่ขวางเบิ่งให้เรา
ว่าจะถึงหมดเลยเนี่ยกินแต่หนอนแต่เนี่ย
อ้าวอันนี้ของน้ำ
สอง
เอาอยู่คนมันเอาว่าติดใจคือของไอ้หญิง
แม่นบ่
คาตำหุงมาน้ำ
เออ
เบิ่งยี่ห้อเดียวกันก็มีอยู่ในหันเบิ่งยี่ห้อก็ได้เนาะกวาง
ปล่อยมีดอก
นี่คือกันหมดแหละ
มีเบิด
เขาเอาหมูนี่เขาเอาทิชชู่เขามาจากประเทศจีนหมดแหละ
เออ มีเบิด
ตำพุงน้ำบอก
ตำหุงกันเขาเอาไปแล้วงั้น
ไปแล้วจ้ะอันนั้นแล้วตำหุ้งสามสิบห้าบาทคิดเลย
สามสิบห้ากับยี่สิบห้าหกสิบหกสิบกับสิบเป็นเจ็ดสิบ
จะจ่ายอันนี้อ่ะสีดำ
สีดำเหรออันนั้นอันนั้นสีดำเมียดก
เจ็ดสิบบาท
ใช่ใช่ อันนั้นแหละสีดำ
เจ็ดสิบบาทนำมาใหายหอด
อันนี้ อ่ะอ่ะ
พอแล้ว
โอ้บอกเข่งขายดีเหลือสามตัวต้นไหม
อันนี้จักร้อย
อืมหลายๆ
หนึ่ง
มันเศร้าเราย่างเต็ม
มันแซ่บบ่
สามสี่ห้า
เตาไหม
ทอนมา
มันมันดีเด้อ
เก้า
เจ็ดแปดมีแปดร้อยหนึ่งนะ
เอาน้ำเนี่ย
เราจะเอาแบ่งร้อยไหม
อ่าอันนี้หนูให้ก่อน
แบ่งห้าร้อยก็ได้คัน
หนึ่งร้อย มันบ่
ไอ
นี้
มี
อันนี้ยี่สิบบาท
เอา
ใช่ไหม
อันแบ่งพันน่ะ
อันนี้ห่อละยี่สิบบาทให้สักบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาททอนแปดสิบอ่ะ
โอ้โหหมดเอาขอบคุณมากกันนะ
แป๊บนึง
ค่ะ
บ่อน้ำแข็งบ่มื้อนี้
เอาขอบคุณเข่งใหญ่ขึ้นมา
ขอบคุณเอาเอาเปล่าขอบคุณเด้อ
ข้างล่าง
ขายดิบขายดี
เอาถุงออก
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ทานอะไรดีคะ
อันนี้ยังเลยคนประทูดมา
ป่นปลาทูค่ะบ่มากินเบียร์ดิมื้อนี้
ฮะโอ้
ฮ้อนไหม
ยบนสภาพสิกินเบียร์ลง
ฮ้อนโพดว่าติ
แดด เออ
เอาผักมาเตรียมมาเนี่ย
ตำบักตำบักฮุ้งให้น้ำเนี่ย
อะ
เอาข่าวมาจากคุณพี่
เอาเอาเอาสี่กระสอบ
เอาขอซื้อกระสอบ
คนหอนๆกินแต่ตำบักหุ่งแก่แดด
ว่ามันจะภาษีสวง
แม่ มันจั่งสิส่วง
ใส่กับบสวงก็แล้ว
จ้าบ่ซั้นก็บ่แล้วบวงกินเงินแล้วแม่นบ่ล่ะ
โบนี่แมน
จ้า เสร็จแล้วจ้ะ ก้อนสิบบาท
ของคุณพี่ร้อยยี่สิบนะคะ เอาอะไรดีจ๊ะขนมจีนใช่ไหม ชุดเล็กเนาะ
เดี๋ยวเอาผักอีก
ยี่ห้าจ้า
ว่า
สามสิบสองสามสี่ห้าอ่ะ ขอบคุณนะคะ
ข้าวปุ้นไปไว้
มัดขนมจีนถุงนึงมัดน้ำยาเลยนะ
ยาหมดแล้วบ่ล่ะ
น้ำใส่ใหม่เอาลูกชิ้นใส่ใหม่อีกข้นเกินไปโพด
เนื้อปลาหลายเด้
เนื้อปลาหยังแล้วขนหนีมันก็หมด
สามสิบหกทอนสี่บาท
มันขายเป็นโตเราต้องได้เงินเดะพวกนี้คือเราเฮ็ดเสริมขึ้นซื่อซื่อ
ขอบคุณนะคะ โอ้ยบ่ไหว การนะห่อนแฮง
การสิไปอยู่จังได
แม่นอยู่สงกรานต์เนาะ เอ้าบัดนี้แต่ขนาดว่า
สิ่งสถิตแก่ได้
พัดลมจอเหรอบ่ไหวเลย
ลบกับปอกเป่าเย็น
ผู้เล่นน้ำผู้เล่นน้ำก็สิไหม้พอดีเออมันร้อนอะไร
ห่อน
ป้าเขาเอาข้าวเหนียวสิบบาทนะ
ข้าวเหนียวสิบบาท
ได้ค่ะ
ผมกินแล้ว
ผักก็เฮ็ดหน่อยหลายกะหล่ำ
หมดแล้ว
เฮ็ดแง่แยะเอามาเฮ็ดใหม่ซะ
หยุดพอแล้ว นี่ เดี๋ยวไปเอากระหล่ำอีกเอากระหล่ำก็
อึดอยากอึดกิน
ปลาหมอตัวเท่าไรปลาหมอ
ปลาหมอห้าสิบค่ะ
ปลาดุกอะ
พอเออ
ปลาดุกยี่ห้า
เดี๋ยวป้าไปเอาผักอีกกัน
พอก่อนขายก่อนอย่าฟ้าว
เอา ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
เบรก มีอยู่บ่ต้อง
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า